จะนำสแกนไรจะนำแต่ของเข้าเข้าบ้านดีแล้วเขาดูไม่นานอะไรครับคุณผู้ชมพระสวัสดีช่วงบ่ายนะฮะเรามาต่อกันที่เขตสาทรนะครับคุณผสมแข็งถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยแล้วในซอยนี้จะกว่าบ้างให้ไม่หมูก็ถ่าย คอมมิชชั่นไหนครับพร้อมครับสามสองเดี๋ยวพี่แป๊บนึงขอาคาเาเดียวปลายับขอบคุณนะขอบคุณนะบคุณนขอบคุณเลยนี่ปลายชิ้นส่วนีีเจ็บขอเจ็บอเจ็ครับครับข้าเป็นโูโบเขาเป็นงนี้อะไร

มอันไม่มีเจ้าของมันเป็นแมวจังจัดเดี๋ยวมาทานอ่อาหาประทานรอาานอยู่ยที่นี่ากอชาวบ้านนะรับมาบอกว่าแมวจอดเยอะนะฮะช่วยมาจับให้หน่อยไม่มีเจ้าของตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนร่วมพัฒนาวัจพ์นะฮะ อยู่บริเวณถนนจันเขตสาทรนี่นะครับข้างหน้าก็เป็นกุโบนะสุสานของทางอิสลาะนะครับในประธานชุมชนค่ะน้ำประทานเรีร้อยดีไหมน้ำก็ไหลดีนี่มันหลุดเทอร์กันมาเหรอครับพวกมัน ประตทัหดเป็นประตูะต Bangladesh <till S 3> ทีู่กน้ำในทันอ๋อที่สวนจำพญอมันมาจากไปจะไปเร็วอมาตอมามาเร็วชาวบ้านบอกว่าน้ำมันดันขึ้นนะฮะแล้วท่วมนะแต่วันนี้ก็พ่องน้ำมารอรอฝนนะครับดูไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมะไดะมีดกันทั้่างทด้อ่างเลย

มันเทิร์นขึ้มาใช่ไหมใช่มันเข้าสูตรจากทางนู้นมาค่ะมันมาแรงใช่ไหมมาแรงมากเลยว่าเวลาฝนตกเยอะๆไม่สมควรที่จะโดนะะองครับอ๋อมันออกโผล่มาที่ไหนตรงนี้เหรอชาวบ้านบอกว่าตรงนี้เนี่ยฝนตกหนักเนี่ยท่วมนะครับคุณผู้ชมฮะก็จริงๆตรงนี้มันก็เป็นทางน้ําผ่านนะครับเนี่ยจะเห็นว่าน้ําไหลนะออกธรรมชาติเร็วนะครับ ตรงนี้ก็ร่มรื่นนะชาวบ้านปลูกสวนกันเคยมาครั้งก่อนนี่เดินอย่างเดียวเลยจันนะเดินจากเขตเนี่ยมาแถวนี้แล้วก็เดินครับเป็นถือว่าเป็นเขตอันดับสองที่เดินนาอันดับน่งืออะไรปทุมวันฮะยี่สิบกิโลเฮ้ยวัฒนาเนยไอที่ไปตรง จบที่ส่วนรถไ,ไฟอ่ะครับใช่ไหมไมาาอ้ผมวัฒนาใช่ไหมฮะอันดับหนึ่งที่ทำการสุ่มสนขอขอ,ขอใช้ที่การทาง ไไถ้าคนฝั่งนู้นผมต้ง่ายกันแน่มันไม่ไปร้านเลยดิลื่อนรน้ำไปไหนอ่ะีในลมเลยไม่นที่ดีเรานตกเนี่ยจันนเขาไหว้พราขอให้ฝนตกอยู่ครับเขาบอกว่าอยาก,อร,าอกรอระบบรอระบบเพราะว่าแมเาเวเบาๆด้วย ใช่ไหมอจารนุครับวันนี้ขอหนักๆใช่ไหมครับเดี๋ยวไม่ถึงงานแค่สองนาที่ราจะอย่าอย่าทิ้งงานเพราะเด็นกัญญายมีนสะสมนี่ก็รีบงานก่อนสร้างเขารีบลุยอะยรเนี่ยอุ้ยใบวาน้ำมันเดินไปทางเอาละระบายน้ำจะดูอยู่นะเร่งฝีเท้านะครับวิ่งได้วิ่งนะเราไปที่ดิไปที่ไหน ขับวอลยู่ปไปหาตอนตอนทางเดินเระวัเราเดินนี่แหละเพื่อนไม่ไรไม่ไรพี่เฮ้ยเอามาอธิบายแผนที่ดูไหมงาเร็วเร็วไม่คุณเอาไปแต็กิ้งมาลงหรือไรแนี้เอามันมันเร็วเยอะไหยอีกคิวเส็ สี่สีคิวสี่แล้วตอนดูออกอะมันดูออกมีออกสิบเอ็ดคิวอ่ะเขาไม่จะพูดไดไงมันไกลประมาณแปดร้อยเมตรแล้วครับแคบช่วงนี้แคบสุดคิวเหมือนเดิมเราจะเราจะจะเพิ่มตรงนี้ใช่ไหมได้มีนัะครับอปรับเดับาตรงสะพานมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะลำบากเลยก็จะแต่ว่ามันจะไม่ทั้งแนวอาจารย์มันจะมีมีบ้างแต่เนี่ยมันรั่วทั้งแนวเพราะว่าเวลาน้ำยกตัวแล้วงระะยทาเดินทางมื่อกี้ร้อยเมตรนะ เป็นร้อยไม่ไกลนะมันดูดไม่ทันนะแคบคือคุณอ่านน้ำลงมาเลยเลยเพราะว่าจะแก้จนเหมือนกันเลยเหมือนจันกับสาธุประดิษฐ์คือตะก่อตรงนี้ไม่ท่วมใช่ไหมเพราะน้ำมาช้าเนี่ยนะแต่ว่าแต่ว่าน้ำท่วมเหมือนจันกับสาธุทั้งแนวเลแล้วก็ดูดมาตรงนี้ใช่ฮะเรามาทิ้งตรงนี้ฮะเราอยืนตรงนี้เรายืนตรงนี้ทิ้งตรงนี้จุดนี้นี่ระยะทาง แต่ตรงปลายนี่เราก็เพิ่มประสิทธิภาพแล้วจากิบสองเที่ไม่มีปัญหาล่าสุดในชั่วเมื่อไหรครับรอช่วโม้าขอที่วนอาทิตย์อาสาวอาทิตย์ับาสาวาทิตย์่องาทิตย์อาย์อาทิตย์่อันาทิตย์สาตสาาทิตย์ออิตย์่องอาทิตองท่ต้องอาทตองอายสาท์อาทิตย์ส่องยตยรามทอย ที่พวกปัญหาวันนั้นหมดเลยประตูระบายน้ำข้างหน้าน้ำประตูนะปักโบร์แล้วไปไปไนช็อตพอไฟช็อตปั๊บเคกื่อะไรไม่ได้อ่าก็เดี๋ยคือปัญหาเกิดอะไรไม่ได้ปั๊บชั้นน้ำขึ้นนี้ก็มามามาน้ำมาจากโถมกันลงในคลองกันแล้วก็เป็นเครื่องไฟฟ้าเลยไฟฟ้าหมดเลยจังไฟฟ้าทั้งสองหัวเลยแต่ก็เดี๋ยวี่หอด แล้วเราของยังมันนี้เราของนะผมว่าือมันน่าจะไปได้ที่วันใครดูเนี่ยครับที่ไปนั่งดูครับผมผมว่ากำลังมันน่าจะเดียวนะมันน่าจะแล้วพองน้ำพองน้ำอะไรแค่เงี้ยขึ้นเลียเรียนตกำนิดตกต่ำการลกหนึ่งตลอดแนวต่ำหมดตามน้อยเห็นเลยแล้วเห็นเลยต่ำแต่ว่าแต่ว่าเวลามันพีกเนี่ยมันแรงแรงจิ้มหนุ่มต้องยอมล้วเพราะว่าเราก็ต้องการแก้ปัญหาที่เกิด้จาก รัวว่นก็คือต้องดูดปลายทางอ่ะปลายางสิบเอ็ดนะใช่ใชปลายางก็ไม่ืมมจะไม่จ็นอกพอมไปไปก้างนี่นอจรย์กครับถนนจันทร์ูใช่มันไม่ไหลมันไม่ได้แล้วเลียยังไงไม่หรอต่ว่ามันมีตุกตาบ้ามันก็มีมีตัวบานั้นไหม อัดดันใส่ไปแล้วแต่ว่าน้ําไปไม่ถึงจุดที่ติดได้ครับเพราะว่าสูงตรงนี้ตรงนั้นยังต่ช่ตรงต้งทางอย่างนี้อ่ารุ่นทำเขื่อนได้ไหมเอาเหรอเขื่อนเพิ่มตรงต้นทางหน่อยหนึ่งแม่น้ำลดแม่ให้น้ำเทอะทำตัวคันขึ้นมาเอากรตสอบตายวางก็ได้เอาไม่กระเสริมสูงนิดนึงกระสอบตายวางเครื่องรับฝนการรวมางเนี่ยถ้าผมจะได้ไม่ท่วมบ้านไงช่วงทนต้นเนี่ยแค่น้ำมันเทอะถูกวางกระสอบตายเอาไม่ต้องทำถาววงก็ได้เฮ้ยดีไม่ท่วมบ้าน วางวางตัวเช่วงไหนช่วงแนวริมคองไงแนวแนวนี้ใกล้ๆเนี่ยช่วงนี้แนวห้าสิบเมตรอ่าูกไหมใชจะเดินระบายนิดนึงแต่มันก็ไอระบายเราโอ้โหทำเลยเนี่ยเพราะว่าทำมันจะทำในคลองไม่เกี่ยวกันแต่ถ้ากระสอบมันต้องวางกันบ้างวางี่วางวางริมนี่วางก็สองสายเหรอมีแคครับ นอนไม่เค่เวลามันขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ขึ้นยาวก่อก่ออ่ก็ได้ก่อไม่ขึ้นมันขึ้นตามัวตาในบ้านอ๋อองร้ก็ต้องทำแบบเกตแบบสองส่วนเพราะว่านอนก็เสร็จเป็นกระสอบเสรเป็นเบาเาขึ้นมากันไว้ให้อันนี้ก็ดีใช่ครับัน้เป็นอันที่สองอต้องเกตในตัวที่พี่กีรว่าครับเกตต้องดู้ต้องเดรงมานะก็ทำแบบเกตว่าได้น้ำในมีย้อนไปเพราะว่าทำอยานี้ ตัวไันยากาเขาบอกเกรียทำไหมดูอีที่ส็จขอสำรวจก่อนน่าจะรู้เยอะหน่อยแต่ที่นี่สำรวจแล้วเดี๋ยวอะไรงานจังโอเค เดี๋ดูให้นะครับแล้วผมตผม่ด้วยีไหมยเก็บไหมองด้วยจะรู้ขยะกข้อด้วยกันที่ละกี่หัวต่อจิตเสรเเชือต่อจิตที่ผมจอก็ได้ไปตัวมไปตวอยไัแล้วเอารสองแสตได้ทำลาไหมรถสองแสตไ้ใชห่ครับมีไว้ท่าน้ชท่านชาานางไปนเดีว ไอ้ประธานเดินไม่ไหวเจ็บขาบ่อปดปวดปวดนัอดีไม่เป็นไรดูหน่อย้ดูให้นะครับมาอยู่ที่หลังคาเรือนเนี่ยคอนเาเกิน้เดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวเดยวเดี๋ยเเลเ คนะครเหอ่้ากแล้ไรครั็ทางแก้ไขร่วมกันนะครับคุณผู้ชมฮะตรงทางน้ำที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นทางที่แคบนะในระหว่างทางรถรถี่ต้องนถนีาน้ำรงเป็นน้ำ่เสัดเกลยใส่เิภเออนี่นี่ย่อใ่ขอใหสัดเกลืใส่เิภ เพ่อเกทพื่ออะไรพอน้ําสูงนะคุณผู้ชมฮะน้าก็ไหลย้อนเข้าไปเข้าบ้านนะฮะเข้าบ้านก็บอกว่าอ๋อน้ําท่วมบ้านครับตอนมันยกตัวมันจะขึ้นมาปี๊ว ไปแจ็กกิ้งก็คือการผลักดันน้ำนะฮะเอาเครื่องสูงมนดันน้ำให้ระบายไหลออกไปเร็วขึ้นนะตกลงมันลดหรือมันมันดันในบ้านอ๋อแล้วกล่องนี้ก็ร้อนขึ้นมาแล้วแล้วแฉกนี้ร้อนด้วยที่แฉกนี้ร้อนเลยที่ ตาวบ้านบอกว่าทั้งล้นขึ้นมาถึงถึงอันนี้นะฮะรวมถึงย้อนเข้าไปด้วยนะก็ครบอีตูเรียนฮะวันนี้วันเสาร์ฮะที่ไหนกันอยู่ที่ไหนลูกน่ารักกันเนี่ย

อด้วยย้อนทอด้วยย้อนท่อดีทำแบบให <PA: S 2> <bunker. S 1> ้แต่ว <Ellis lar ADA> ่าข้างบนเนี่ยผมต้องหาวิธีทำนัดนี้ประมาณสักขั้นเดังนั้ต้ารนันร้นขึ้นมาขึ้นนตรงนี้นะขึ้นาข้นมกนัอะายเดี๋ยข้างล่างเดี๋ยวทำปิดด้วยทอเดี๋ยวทมันดูดไปเร็วไปหน่อย เบาต้องทเตจนะมับมันมันบบมันระบายันอ่ะร่อนเบดตัมนจัใช่ค่ะอ้าวโอ้เหนื่อโอเคดูให้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะเข้าบ้านครับเอาะ เดี๋ยวแก้ให้ตอนนี้มันเริ่มต่ำเลยเยอะมากเลยช่วยจับหนด้ยยังไม่ช่วยเับยังไงวะไม่ับเป็นหมอจเหรอไม่ได้เป็นคนมาช่วยจับจับที่ไหนอ่ะต้องเข้าบ้านก่อนป่ะอยู่ในคลองจับไม่ได้นะต้องเข้าบ้านก่อนอยู่ในคลองก็ปล่อยไม่เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครูเจ้าแม่ถ้าเข้าบ้านก็โทร199นะครับ อะไรเข้ามานะฮะสายด่วนกทมนะอันตรายป่ะมันจะโผล่มาโผลหนึ่งเก้าเก้านะฮะับหนึ่งเก้าเก้านะฮะสายด่วนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้อันนี้พี่ location ันนี้บ้านครับสวัสดีครับบ้านไหนบ้างน,น,นี้ท่วมไหมไม่ท่วมนะน้ำไม่ท่วมได้จ้ะน้ำท่วมถึงไหมมีใครถึงต้งตนนี้ไม่ถึงนะคะอะ ถ่ายให้ไหมครับน่าพี่เอามือถือให้ผมด้วยอ๋ออ้โหทำหมดเลยค่ะแต่ยี่ไม่ถึงที่ยกสูงบ้านน่ารักดีน่าอยู่นะลมเย็นดีแล้วรถจอดไว้ไหนเนี่ย เขาต้องอู่ค่ะต้องต้องเช่าอู่ค่ะเรื่องไฟเรื่องไฟไฟอ๋อใช่ก็น่าจะสว่างแล้วตอนนี้ใช่ใช่างแล้วก็ตอนนั้นมีมีขโมยด้วยจริงๆค่ะเปนบ้านเป็นเนี่ยค่ะปีนขึ้นไปถึงไม่ทำว่าหนังปีนเข้าบ้านป่ะแล้วก็ก้มมองเพราะที่นี่มีกล้องดูอตอนนั้นปีนเข้าบ้านหรือปีนยังไง เ,เด็กไปรุ่นปีนแล้วก็เล็กๆเลยต้นๆเลยยังไม่ทำรู้ว่ามันนอนเลยนอนพังเพิดตรงนั้นเลยแล้วก็มองเข้ามาในบ้านแต่แผลเนี่ยมัน,ก,นก็เนี่ยก็มองก็ไม่รู้ เพราะวันนี้เป็นคนนอนดึกอยู่แล้วค่ะก็ดีเลยบอกดีว่าป้านี่นอนดึกติดตต้เลยนี่มีกล้องแล้วนี่มีไฟมีกล้องมีไฟแล้วดีมากครับวันนี้ทราบว่าท่านไปโรงเรียนวัดดอนก็เลยไม่นานก็ถึงนึกคิดว่าท้องไปดีดีนะโอ้นี่ดีได้อยู่ติดกระโบเลยนะเริ่มเย็นเลยดีนะเริ่มเย็นเป็นไม้สวยเลยดีฮะดี ขอบคุณมากค่ะทีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอมอยู่บของคุโนี่มันขอยค่ะอ้าหรอค่จสุดสดไฟเอะคนัก็ไกันเีอไฟมเลวัสดีครับกับพิียมผู้วาสัญจรซีซั่นสองเนีขณะนี้เราอยู่กันที่ เกษาทรนนะครับคุณผู้ชมฮะเยี่ยมชมนะฮะก็เมื่อสักครู่นี้ก็มีปัญหาเรื่องการระบายน้ํานะครับแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะก็ทักทายกับประชาชนในเรื่องของน้ําท่วมน้ําขังน้ําดันเข้าบ้านนะครับ ทาบาับ้นบนะครับ้า้วตนตกใจนะคู่วานี่หวานเฮยสแต่ี่ก็านะกครัเอาคุณผู้ชมมาแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับ อักกันสัก,กครู่เดียวฮะเดี๋ยวเราไปท,ที่ของต้นเซียนต่อครับในการก่อสร้างเฟสที่สาม